ครับสวัสดีครับพี่น้อง พาชมเมือง ไก่เฮาครับมันไปฮอดไสครับ ตัวนี้เจ้าเฉินหลงครับลูกเจ้าเทพปืนกลครับพี่น้อง เฮ็ดพอพันธุ์ครับ ตอนนี้ขอพี่น้องไว้เฮ็ดพอพันธุ์ครับ3 กิโล ครับถือว่าใหญ่ครับ3 โลครับ3 โลแล้วครับไก่หนุ่มครับแล้วแตะไปแล้วพี่น้อง ถือใจครับถือใจ กะเฮ็ดสาย เดี๋ยวพาพี่น้องเขานำ เบิ่งไก่อันนี้ไก่อันนั้นหรอครับนี่ ไก่ลาบไก่ลาบ ครับไอ้หมูเสือดำครับ เป็นไอ้น้อตัวคู่ตัวที่ป้าไป ครับก็มีแต่ซ้ำนี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งตัวนี้มีแต่ไก่น้อย ครับไอ้ช่วงที่เงียบๆไปเงียบรอว่า ให้ไก่เฮาใหญ่ครับ ครับ กำลังเป็นหนุ่มครับ รอพี่น้องรอแล้วเตะคัด อีกเดือน2 เดือนก็เตะมั่งนี่ ครับนี่ ก็มีแค่นี้พี่น้อง ก็ขอเป็น ไอ้ข้อนี้ก็เป็น ผู้เสื้อดำครับ ลูกเทพกลด้วยกันครับ เขาก็ว่ากันไหม มันเป็นไดก็ได้ แต่โอ้ยผมเสียเปรียบผมส่งไก่ให้พี่น้องผมทั้งปลาจีนไป บังเอิญไก่ผมคลองนั้นมันหลุดออกไปที่นึงครับ หลุดออกไปข้างนอกผมหาไก่ให้เจ้า ที่นี่ผมได้ลูกน้องผมป้องเขามา สงสัยสีมีไก่ข้างนอก ปนเขามานำครับ <coughs> ผมส่งไป ให้พี่น้องผมทั้งปลากิน เป็นไก่ อีหยังบุ เป็นพม่าก็ว่าแม่นที่เป็นเชิงก็ว่าแม่นก็ที่แม่นลูกผสม ไทยผสมลาวแนวใดล่ะ อัน ลูกผสมไอ้สี เชิงไทยกับว่าเชิงไทยพม่ากับว่าพม่าไหมครับพี่น้อง อันนี้เจ้าเด็กแว่นครับ <coughs> พ่อพันธุ์ครับ กำลังทำครับ มื้อนี้ก็จะได้เอา พี่น้องไปทางไหนเฮา ครับ ให้เบิ่งมันมีตั้งแต่ไก่น้อย ผมก็เลยสิเงียบๆไปรอมันเป็นหนุ่ม ก็สิ ดามใจกันเนาะ ปลาที่เพิ่นเอาไปมันเป็น ไก่ข้างนอกเข้ามาคักๆครับถ้ามันเป็นลักษณะนั้น ปลาถ้าเบิ่งอยู่ ปลาเรียกตัวได้เลยนะครับ บ่ขัดใจนะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะ27ไปแล้วมั้งนั่นนี่ครับนี่ กับคู่ตัวนี้ครับ แต่ส้มนี่ก็ อยู่หัวจะ2 กิโล 7 2 กิโล 2มั้ง ครับส้มนี่ ป๋าถ้าชมอยู่เรียกเลยนะป๋า ครับ แล้วผมส่งให้ตามใจกันเฮา ครับ3 ตัว 4 ตัวนี่ ตัวนี้ไม่ต้องสนใจเพราะว่าตัวนี้ป๋าได้ไปแล้วผมส่งไปที่นึงแล้วนี่ ครับคู่มัน ไอ้หมูเสื้อดำนี่ ครับนี่ ไก่ตัวนี้มันไก่ผม ผสมพามาหลายเราผมจะไปเทศพอพันธุ์ผมเดี๋ยวผมเบิ่งมันก่อน ครับ โอเคเด้อป๋าเด้อครับพี่น้อง เฮาทุกคน โอ้ยจะรับนั่นครับ ยากหลายห่างหายจากหน้าเฟซไปจังไดก็อย่าลืมติดตามกันนะพี่น้องเด้อ สำหรับผมติดตามทุกซุ่มทุกไส้ครับทุกไข่ครับอันนี้เจ้าเฉินหลงครับ พอพันธุ์ครับพอพันธุ์ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีครับ